ล้ำมาในเขตบ้านฉันนะใช่ไหม ล้ำมานักใช่ไหม ต้องเอามาให้หมดเลยขึ้นมา
นี่คาร่า ทำไมเธอถึงตีต้นมะนาวบ้านฉันแบบนี้ล่ะ ฉันถามไม่ได้ยินหรือไงมาตีต้นมะนาวบ้านฉันแบบนี้ทำไม
ทำไมฉันถึงจะตีไม่ได้ ก็มะนาวบ้านแกมันยื่นมาในเขตบ้านฉันฉันก็ต้องตีให้มันหักสิ
คาร่าเธอมีเหตุผลหน่อยได้ไหม
เหตุผลเหรอนี่ฉันก็อยู่ในเขตบ้านของฉันแล้วนะ
แต่ต้นมะนาวเป็นของบ้านฉันเธอมาทำแบบนี้ได้ไง
ก็มะนาวบ้านแกมันลุกล้ำมาในเขตบ้านฉันฉันจะทำยังไงกับมันก็ได้
งั้นเธอก็คืนมะนาวที่ร่วงลงมาให้ฉัน
คืนงั้นเหรอไม่มีทางหรอกอะไรที่มันอยู่ในเขตบ้านฉันมันก็ต้องเป็นของของฉันทั้งหมดและพรุ่งนี้ฉันจะมาตีมันอีก
นบี นบีคะนบีอยู่ไหนอะ
ว่าไงมะนาว
นบีเห็นหมวกกันน็อกของหนูไหมคะ
ก็2 วันก่อนพี่คาร่าเขายืมไปน่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูไปขอคืนนะคะ
เดี๋ยว รอเขามาคืนเองเถอะถ้าหนูรีบใช้ก็ยืมของพี่นางก็ใช้ก่อน
ทำไมอะคะนบีของของเราก็มีทำไมเราต้องไปขอยืมกับคนอื่นเขาด้วย ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปขอคืนจากพี่คาร่าเขาเอง
เดี๋ยวก่อนมะนาว
วันนี้อากาศดีทำเล็บดีกว่า
พี่คาร่าคะหนูมาเอาหมวกกันน็อกที่พี่ยืมของหนูไปค่ะ
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยรบกวนคนจะสวย <coughs> ยืนรอตรงนี้แหละเดี๋ยวไปหยิบมาให้ ไม่ดีกว่า ใบเก่าๆนี่แหละ อ่ะเอาไป
เออ พี่คาร่าคะแต่ว่าหมวกใบนี้มันเสียแล้วนี่คะพี่หยิบมาผิดหรือเปล่าคะหมวกใบนี้ไม่ใช่ของหนูนะ
ทำไมจะไม่ใช่หมวกใบเก่าๆใบนี้แหละของแก
ไม่ใช่นะคะ หมวกใบนั้นต่างหากค่ะที่เป็นของหนูหนูจำได้ค่ะว่าหมวกของหนูใบสีขาว
หมวกสีขาวบ้าบออะไรกันอย่ามาพูดมั่วๆนะหมวกใบนี้แหละเป็นหมวกที่ฉันยืมมาจากแกเนี่ย
พี่คาร่าทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ล่ะคะ
จะไปไหนก็ไปเลยไปคนนี้ยังยุ่งอยู่ รบกวนคนจะสวย นั่นค่ะ
นะบีพี่คาร่าเขาทำเกินไปแล้วเขายืมหมวกของหนูไปแต่เขาก็ไม่ยอมคืน
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องไปหนูก็ไม่ฟัง
แต่หนูเห็นหมวกกันน็อกของหนูแล้วจริงๆนะคะแต่เขาก็ไม่ยอมคืนให้กับหนู
ช่างเถอะอย่าไปสนใจคนประเภทนั้นเลยเราจะเสียสุขภาพจิตซะเองไปเราไปซื้อกับข้าวกัน
ค่ะ
มะนาวหนูอยากกินอะไรก็เลือกเลยนะ
ค่ะ ของกินเยอะแยะเลย อากาศดีจังเลยวันนี้
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วยค่ะขาฉัน โอ๊ยช่วยด้วยค่ะ โอ๊ยเจ็บ ช่วยด้วยค่ะ
นาบีคะ เหมือนมีคนมอเตอร์ไซค์ล้มตรงนั้นเลยค่ะ
ใช่จริงด้วย
พี่คะพี่คะ มีคนมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ตรงนั้นนะคะพี่ช่วยไปพยุงรถให้เขาหน่อยได้ไหมคะหนูกับน้ายกรถไม่ไหวค่ะ
อ้าว นั่นมันคาร่านี่ ไม่มีทาง คนเห็นแก่ตัวอย่างเขา ฉันไม่มีทางช่วยมันหรอก
พี่คะ
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยเจ็บ
สมน้ำหน้า
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยฉันก่อนโอ๊ย
ฟีฟ่าพ่อแกไม่อยู่แล้วไม่ต้องแอบแล้วนะ
พี่คะพี่คะพี่คาร่าเขามอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ตรงนั้นพี่ช่วยไปพยุงรถเขาหน่อยได้ไหมคะมอเตอร์ไซค์มันทับขาเขาอยู่
ใครนะ คาร่าเหรอ No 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 คนปากจัดไม่มีเหตุผลแบบนั้นน่ะฉันไม่ไปช่วยหรอก เมื่อ2 วันที่แล้วด่าฉันจนถึงตอนนี้หูฉันยังชาไม่หายเลยเธอรู้ไหมฉันอยู่กับผัวทุกวันผัวฉันยังไม่ด่าฉันขนาดนั้นเลย
ใช่ดีไม่ดีเดี๋ยวก็มาหาว่าเราไปทำรถเขาล้มซะอีกฟีฟ่าเราไปกันดีกว่า
เฮ้ย อย่าเรียกฉันว่าฟีฟ่าอ่ะ ฉันชื่ออิงฟ้าจ้ะ อีชะนีรถล้ม
ช่วยด้วยค่ะ โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
นาบีคะเราไปช่วยพี่คาร่ากันเถอะค่ะ
ไป
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
มาเดี๋ยวพี่ช่วย
พี่คาร่าเอาขาออกก่อนนะคะ
โอ๊ย
ค่อยๆค่ะ
โอ๊ย
มาค่ะ พี่คาร่าเป็นอะไรไหมคะ
เพราะก้อนหินบ้านี่แหละที่ทำให้ฉันรถล้ม เจ็บหมดเลยเนี่ย
ค่อยๆซีไหวไหม มาเดี๋ยวฉันพยุงเธอกลับบ้านเองนะ
โอ๊ย
ไหวเนาะ ค่อยๆเดินนะ มาแล้วจ้า
โอ้โห น่ากิน
มารีบกินกับข้าวให้หนูชอบทั้งนั้นเลย
กุ้ง
พี่บีมะนาวอยู่บ้านกันไหมคะ
เอาคาร่าเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ วันนี้ฉันต้องขอบคุณพี่กับมะนาวมากเลยนะคะอ่ะมะนาวนี่หมวกกันน็อกของแกฉันเอามาคืน แล้วนี่ก็เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆแทนคำขอบคุณ เรื่องเมื่อก่อนที่ผ่านมาฉันต้องขอโทษพี่กับมะนาวด้วยนะคะ พี่กับมะนาวอย่าถือสาฉันเลยนะ
คาร่าอย่าเกรงใจกันขนาดนี้สิเราก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ ใครๆเขาก็บอกว่าครอบครัวพี่กับมะนาวเป็นคนจิตใจดีมีน้ำใจ ฉันก็เลยรู้สึกอิจฉามาโดยตลอด ยิ่งมาเจอวันนี้ฉันได้เจอกับตัว ยิ่งทำให้ฉันรู้ว่าพี่กับมะนาวเป็นคนยังไง ตลอดเวลาที่ผ่านมายิ่งทำให้ฉันรู้สึกผิดกับสิ่งที่ฉันทำกับครอบครัวของพี่
พี่คาร่าอย่าพูดแบบนี้สิคะเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันทั้งนั้นบางทีความสัมพันธ์ของญาติที่อยู่ห่างๆกันยังไม่ผูกพันเท่ากับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันเลยนะคะมีอะไรเราก็ต้องคอยช่วยเหลือกันสิคะแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าเพื่อนบ้านที่ดี มาค่ะเรามากินข้าวด้วยกัน
ไม่เป็นไรหรอกมะนาว พี่เองก็ได้ทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะ พี่บีคะ หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ ไว้หนูมาเที่ยวหาใหม่
ได้จ้ะค่อยๆกลับนะขอบคุณนะสำหรับของฝาก
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
น้าบีคะทำไมพี่คาร่าเขาดูเปลี่ยนไปวันนี้เขาดูใจดีผิดปกติ
พี่คาร่าเขาถึงแม้ปกติเขาอาจจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไปหน่อยแต่เขาก็ไม่ใช่คนเลวอะไร จำไว้นะมะนาวไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอะไรถ้าเราพอจะช่วยเหลือเขาได้เราก็ควรจะช่วยเหลือเขา ยิ่งเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันเราก็ควรจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันรู้ไหม
ค่ะแต่เท่าที่ดูเมื่อกี้พี่เขาก็ขอโทษอย่างจริงใจนะคะ
ใช่แล้วพี่คาร่าเขาคงรู้สึกผิดจริงๆแหละ บางครั้งเรื่องใหญ่หลายๆเรื่องก็อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กๆทั้งนั้น อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำยังไง เราไม่ควรเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอะไรที่ให้อภัยกันได้เราก็ควรจะให้อภัยกัน เข้าใจไหมมะนาว
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
มากินข้าวกันต่อเถอะ